ก็ขอสวัสดีพี่น้องยามค่ำครับพี่น้องครับ เวลานี้ก็ประมาณ หกโมงครึ่งเกือบทุ่มหนึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ เวลานี้นะครับ เกือบจะหนึ่งทุ่มนะครับ เหนื่อยครับ วันนี้ก็ มาจัดการเรื่องวัชพืชหน่อยครับ นะแปลงผัก ที่เราทำอยู่นะครับ ตอนนี้หญ้ามันขึ้นนะครับ อันนี้คือ สวนหอมป้อมนะครับ ผักชีไทย ครับ ก็ ก็เริ่ม เจริญเติบโตแล้วครับ แต่ว่าวัชพืชขึ้นเยอะมากนะครับ ตอนกลางวันก็ต้องทำงานครับ ตอนกลางคืนก็ต้องนี่แหละครับ มันดีอยู่อย่างครับ อากาศเย็นสบายนะครับ แต่ก็ เสียอยู่อย่างหนึ่ง ยุงครับ ยุงกัด ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ต้นหญ้าเพียบเลยครับ นี่แหละครับ ปัญหาของคนทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็คือ นี่ครับ ต้นหญ้าครับ ถ้าเราไม่ถอนมันนะครับ หญ้ามันจะโตไวกว่าพืชผักที่เราปลูกนะครับ มันก็จะคลุมพื้นที่ ทำให้พืชผักเรา แคะแกนนะครับ ไม่ได้ตามเจริญเติบโตไม่ได้ตามที่เราต้องการ นะครับ แต่ถ้าเรา ประเภทปลูกไม้ผลไม้อะไรเงี้ย หญ้านี่ช่วยได้นะครับ ช่วยเป็นพืชคลุมดินให้เรานะครับ ให้ความชุ่มชื้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแปลงผักนี่ คง คงไม่ไหวครับนะ <coughs> เราต้องมานั่งถอนออกครับ เพราะว่าเราเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆ ก็ต้องเหนื่อยหน่อยครับ พี่น้องครับ <coughs> ก็ต้องอดทนเอาครับ นี่นะครับ เราจะได้รู้ว่า ความลำบากเป็นยังไงนะครับ ถามว่า ทำทำไมให้มันเหนื่อย ทำทำไมให้มัน ยุ่งยาก ให้ตัวเองลำบาก มันเป็นความสุขทางใจนะครับ พี่น้อง ผม ก็ไม่ได้ว่าใครนะครับ คนที่เขาอยากทำการทำเกษตรอินทรีย์นี่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ใจต้องมาก่อนนะ ถ้าใครไม่มีใจนี่ ยากที่จะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้นะครับ หลายคนถอดใจก็มีครับ เห็น ผักไม่ขึ้น อ่า ขึ้นแต่หญ้าเงี้ย เริ่มถอดใจแล้วครับ พี่น้อง นี่แหละครับเกษตรอินทรีย์ ปัญหามันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ คือหญ้าเยอะ แต่ถ้าเราขยันนะครับถอนมันมันก็ ก็พอผักเราก็พอเจริญเติบโตได้ครับพี่น้อง แต่ถ้าเราขี้เกียจ เราไม่ถอนเลยนะครับ พืชผักเราก็จะ เจริญงอกงามไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ต้องขยันเข้าไว้นะครับพี่น้อง ดูสิครับ เต็มไปหมดครับที่เขียวๆในหญ้าล้วนๆครับ ต้องถอนออกครับ มีหลายคนถามว่าทำไม ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าหรือใช้ยาคุมหญ้าตั้งแต่แรกนะครับ ก็ชื่อผมก็บอกอยู่นะครับเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนะครับ <coughs> ส่วนผมจะต้อง ปราศจากอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยเคมีผมก็ไม่ใช้ครับผมใช้ขี้ไก่ขี้วัวแล้วก็น้ำหมักชีวภาพ ที่ผมหมักไว้นะครับ นะ วันนี้ก็มาพ่น พ่นไปหนึ่งถังนะครับนี่ถังยังอยู่ดีครับ พ่นเสร็จผมก็มาถอนนั่งถอนหญ้าต่อนะครับ เราจะไม่ใช้เคมีนะครับ ตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับท่านได้สอนไว้แนะนำไว้ แล้วก็เอามาปฏิบัติตามนะครับ ถ้าเราขยันหน่อยแล้วก็นั่งถอนไปครับ วันละเล็กวันละน้อยไม่ต้องรีบนะครับเหนื่อยแล้วก็พักแค่นั้นนะครับ <coughs> บางคนก็ถามว่าทำไมต้องทำให้ตัวเองลำบาก เอ่อมันเป็นความสุขทางใจนะครับ คือคนที่จะทำเกษตรอินทรีย์ได้เนี่ย ใจต้องมาก่อนต้องรู้ว่าปัญหามันจะเจออะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับหญ้านี่นะครับ เวลาเราหว่านเม็ดพันธุ์พืชไปนะครับ กว่าเม็ดพันธุ์พืชจะออกเนี่ยหญ้ามันออกก่อนละ พอหญ้ามันออกก่อน พอเมล็ดพันธุ์พืชมันออกทีหลังเนี่ย หญ้ามันก็กินอาหาร พวกขี้วัวพวกขี้ไก่ที่เราผสมดินไว้เนี่ย ไป จะหมดละนะครับ หญ้านี่มันมาจากอะไรครับมันส่วนหนึ่งมันก็มาจากขี้วัวนะครับ ที่เราเอาขี้วัวมาใส่นะครับวัวที่เขา กินหญ้าเลี้ยงด้วยให้กินหญ้าตามธรรมชาติครับ เม็ดหญ้ามันก็ติดไปกับขี้วัวนะครับ ส่วนหนึ่งก็ที่ดินแปลงนี้ ตอนแรกมันก็มีแต่ป่าหญ้านั่นแหละครับ ก่อนที่เรามาไถนะ ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ใช้ความอดทนค่อยๆถอนไปวันละเล็กละน้อยเหนื่อยเราก็พักครับพี่น้อง <coughs> ถ้า ถ้าเป็นที่เขาใช้ เอ่อหญ้ากำจัดวัชไอยาฆ่าหญ้านะครับกำจัดวัชพืชเนี่ยเขาก็จะทำการเตรียมแปลงเสร็จเขาก็จะพ่น ยาคุมหญ้าไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้น นะครับ แต่เราไม่ทำแบบนั้นครับเพราะเราเป็นเกษตรอินทรีย์ นะครับ แล้วก็อุปสรรคอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือ นอกจากหญ้าแล้วก็มีพวกแมลงนะครับ นะ พวกแมลงจะเข้ามากิน พืชผักเรานะครับตอนนี้ ก็มีแมงเต่าทองนะครับเต่าทองนี่ ชอบมากินใบพริกใบมะเขือนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับแบ่งสรรปันส่วนไป รออย่างเดียวครับรอให้ต้นพืชโตครับแล้วผมจะเอากบมาปล่อยนะครับ ส่วนของผมบริเวณนี้ผมจะต้องเลี้ยงกบ แต่ตอนนี้ พวกต้นพริกต้นมะเขือมันยังไม่โตนะครับ รอพริกมะเขือโตเมื่อไหร่แล้วเราจะปล่อยกบทันที ตัวห้ามตัวเบียนนะครับของแมลง ตัวนี้ให้แมลงล่อแมลงให้มาเยอะๆก่อน นะครับ แล้วเอากบมาปล่อยก็ให้กบกินแมลงนะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวถอนหญ้าก่อนครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตให้ ดูเป็นระยะระยะนะครับทุกอาทิตย์นะครับ นี่ก็ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วครับพี่น้อง หญ้าเริ่มโตโตกว่า ต้น ผักชีเราละ ก็ต้องรีบถอนก่อน ก่อนที่มันจะโตมากกว่านี้ครับ โอเคครับฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ช่องเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง นะครับ เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง ทำตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านได้สอนให้ เรารู้จัก ความว่าพอเพียงนะครับ บางคนถามว่าทำไมไม่ไปซื้อที่ตลาดครับง่ายดีไม่ต้องตัวเองก็ไม่ต้องลำบากห้าบาทสิบบาทมันก็ไม่ได้แพงอะไร มันไม่แพงครับแต่ถ้าเราซื้อทุกวันเนี่ยสรุปปีหนึ่งหมดเงินไปเท่าไหร่ครับ ลองบอกลบคูณหารดูนะครับ <coughs> ผมเป็นลูกชาวนาลูกชาวสวนครับเกิดมาไม่ได้ร่ำรวยเหมือนใครเขา นะครับไม่เหมือน คนบางคนที่เขามีวาสนาดีเกิดมาในฐานะตระกูลที่ร่ำรวยนะครับไม่จำเป็น ต้องมาทำแบบเรานะครับ เข้าไปตลาดก็ไปซื้อเอาห้าบาทสิบบาทครับ เขาก็อยู่ได้ครับ เขามีทางเลือกครับ แต่ผมไม่มีทางเลือก แต่สิ่งที่ทำนี่ก็คือทางรอด ที่จะใช้ชีวิตประจำวันแต่ละวันนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนะครับ จะอัปเดตให้ดูทุกๆอาทิตย์นะครับ ความเจริญเติบโตของผักของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ